ทีนี้พูดถึงการรับพรนะ คำว่าพรเนี่ยเวลาจริงๆแปลกนะพรภาษาไทยกับพรภาษาบาลี เหมือนกันไหมมา
ไม่มี
อ้าวพรภาษาไทยแปลว่าอะไร
ภาษาไทย คนก็อยากได้ สิ่งที่จะ ทำให้เขาเจริญขึ้นมีความสุข
และพรภาษาบาลี
มันแปลว่าประเสริฐ
อ๋อพรนี่แปลว่าประเสริฐมาจากคำว่าวระใช่ไหม แปลว่าประเสริฐ <coughs> มีอยู่คราวหนึ่งนะ มีอยู่คราวหนึ่งนางวิสาขาไปขอพรจากพระพุทธเจ้าใช่ไหม เออไปขอพร ก็การขอพรโดยมากเราไปที่วัดเราก็ไปขอพรจากพระกัน ใช่ไหมล่ะ ยอมก็มาก็อยากจะได้พร อยากจะได้สิ่งประเสริฐเนี่ย นางวิสาขาไปขอพร จาก พระพุทธเจ้าหรือถ้าดูในชาดก ในเวสสันดรชาดกก็นางผุสดีขอพรจากพระอินทร์ ขอพรแปดประการใช่ไหม มันจะมีการขอพรที่มีความต่างกัน นางผุสดีขอพรจากพระอินทร์ นางวิสาขาไปขอพรจากพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกว่าพระตถาคตไม่ให้พรแล้ว ที่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เอ๊ะพระเจ้าถามว่าเธอ ปรารถนาอะไร นางวิสาขาบอกว่า เอ่อปรารถนาอยากจะถวาย ผ้าอาบน้ำฝน แด่ แด่แด่ แด่สาวกพระเจ้าคือแด่พระสงฆ์ นี่พรข้อหนึ่งที่นางวิสาขาไปขอ คือขอโอกาสในการได้ถวาย ผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเธอเห็นประโยชน์อะไรจึงมาขอพรแค่นี้ข้อนี้กับตถาคต นางก็บอกว่า เธอเห็นพระสงฆ์เนี่ย อาบน้ำไม่มีผ้านุ่ง ดูไม่งาม ก็คือมีอยู่คราวหนึ่งไงเธอให้คนใช้ไปนิมนต์พระ ตอนนั้นฝนตก พระสงฆ์ตอนนั้นไม่มีผ้าอาบน้ำ เพราะผ้ามีน้อย ก็แก้ผ้ากันหมดทั้งวัดเลย แล้วก็ไปยืนตากฝนกันนะตั้งห้าหกร้อยรูป ยอมก็คิดดู คนใช้ของนางวิสาขาก็วิ่งกลับบ้านเลยก็มาบอกไม่มีพระแต่มีแต่เดรัจฉีชีเปลือยอ่ะ มีแต่พวกชีเปลือยว่างั้นเนี่ยเหมือนเปรตเลยว่างั้น นางวิสาขารู้ทันทีก็รอสักพักหนึ่ง ให้กลับไปนิมนต์ใหม่ พอฝนหยุดพระก็ก็เข้าไปแต่งเนื้อแต่งตัวกันไปเสร็จ ก็เลยไปนิมนต์ เนี่ยนางรู้เรื่องนี้นางเลยขอพร ข้อหนึ่งบอกว่าขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่ พระภิกษุสงฆ์ เนี่ยพอเห็นประโยชน์ตรงนี้พระสงฆ์สมณะเชื้อสายสากยบุตรเนี่ยไม่ควรแก้ผ้าอาบน้ำและเป็นเหตุทำให้คนอื่นเห็นไปตำหนิติติงขึ้นมาจะพากันจมอยู่ในอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะไปตำหนิคนมีศีลเพราะท่านไม่ได้ต้องการโชว์เพราะท่านการต้องการอาบน้ำจริงๆ เข้าใจยังนี่ข้อแรกเห็นไหมการขอพรแล้วแล้วพระพุทธเจ้าก็อนุญาต ให้มีการถวายได้นั่นคือการขอพรและให้พร แล้วก็ไม่ไม่แค่นั้นนะ นางภิกษุณีด้วย แต่ก่อนก็ไม่มีผ้าอาบน้ำฝนเหมือนกัน เวลาจะอาบน้ำทั้งหลายเหล่านี้ก็ต้องแก้ผ้า ก็เป็นที่อุจจาระของคนทั่วๆไปอีกนางก็เลยขอถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับนางภิกษุณีด้วยไง มันก็เลยได้หนึ่งแสนสองเลยทีนี้ อันนี้ก็ขอพร แล้วก็ขอต่ออีกทีนี้ขอพรต่อ ก็คือ พระสงฆ์เนี่ย ก่อนที่จะไป บิณฑบาตเนี่ย บางทีมันต้องบินไกลมากเนี่ย ก็จะเป็นเหตุแห่งหิว ลำบากสุขภาพจะแย่เอา เธอก็เลยขอพรขอโอกาสถวายข้าวยาคู รู้จักข้าวยาคูไหม แปลว่าอะไร
อ่าข้าวที่ถูกบดอย่างละเอียดแล้วก็ต้มก็เป็นเหมือนน้ำ
ข้าวที่ถูกบดให้ละเอียดและต้มเหมือนน้ำ
ครับครับ
คือข้าวต้มมันต้มจริงๆนะไม่ใช่ข้าวต้มอย่างที่เราทำกันนะไม่ใช่ข้าวต้มกุ้ย ไม่ใช่ข้าวต้มอะไรอย่างเนี้ย
โจ๊กกันนะเอาข้าว
ยิ่งกว่าโจ๊กอีก แล้วยังมีส่วนอื่นผสมด้วยนะเป็นน้ำดื่มได้
ใส่นมได้ด้วย
ใส่นมใส่ ใส่นมได้มีข้าวแล้วก็มีบางทีใส่ตัว เหมือนโปรตีนทั้งหลายใส่เข้าไปได้ด้วยพวกเนื้อพวกอะไรต่างๆนะปั่นเข้าไปได้ได้หมดเลย คือดื่มได้เลย พอดื่มแล้วเนี่ย แล้วดื่มช่วงเช้าก่อนจะบิณฑบาตเนี่ยลองคิดดูสิ มันจะเป็นเหตุทำให้ ระบบการย่อยดีระบบการขับถ่ายดี เห็นไหมเมื่อย่อยดีระบบการขับถ่ายดีสุขภาพดีแล้วก็ ช่วยเรื่องโรค ภัยไข้เจ็บเป็นต้นด้วย พุทธเจ้าถามประโยชน์ตรงนี้ ก็เรื่องคุณคุณประโยชน์ของข้าวยาคูมีกี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าเธอก็บอกไป ก็เป็นเหมือนประดุจยานั่นเอง ประดุจยาก็คือได้ดื่มข้าวยาคูเนี่ย ก่อนที่พระจะออกบิณฑบาตด้วยสุขภาพก็แข็งแรงเดินได้เป็นหลายกิโล เนี่ยพระเจ้าพระเจ้าก็ถามว่าขอพรข้อพอเห็นประโยชน์ตรงนี้ แล้วก็ขอพรบอกว่า ขออาถวายอาคันตุกะภัต แปลว่าอะไร อาหารสำหรับบุคคลผู้ มาใหม่ เป็นอาคันตุกะที่มาใหม่ ถามเธอเห็นประโยชน์อะไรบอกว่าพระสงฆ์ ที่มาจากเมืองอื่นมาใหม่มามาครั้งแรกๆในเมืองสาวัตถีอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนมีศรัทธาไม่มีศรัทธาบิณฑบาตที่ไหนได้อาหารไม่ได้อาหาร ด้วยการที่อยากจะดูแลพระสงฆ์กลุ่มที่ยังไม่ชำนาญทางนี้ ก็ให้มารับอาหารที่บ้านของเธอเลย เธอก็ถวายอาหารแก่บุคคลผู้เป็นพระใหม่พระคันตุกะทั้งหมด จนกว่าท่านจะชำนาญ สามารถจาริกไปที่อื่นได้ หรือไม่ประสงค์จะจาริกไปที่อื่นก็ไม่เป็นไรพร้อมจะถวายตลอด นี่นี่ขอพรเพราะเธอเห็นประโยชน์แบบนี้พระเจ้าก็เลยอนุญาต แล้วก็ถวายทานแก่คมิกะภัต ภัตสำหรับบุคคลที่จะไป เช่นท่านแจ็คจะเดินทางไปเข้ากรุงเทพเนี่ย จะต้องเดินทางแต่เช้าเดี๋ยวจะตกรถตกเรือเนี่ย ก็จะไปไม่ทันฉะนั้นถ้าหากมีความจำนงจะเดินทางแจ้งความประสงค์เธอเลย เธอก็ยังให้คนใช้คนคนทำอาหารทั้งหลายรีบเอามาถวายก่อน เมื่อฉันเสร็จแล้วจะได้ไปทันเกวียนทันเรืออะไรก็แล้วแต่ การเดินทางจะได้ไม่ยากไม่ลำบากเธอเห็นประโยชน์อย่างนี้เธอจึงขอพรข้อนี้เป็นต้น พระเจ้าก็อนุญาต แล้วก็ถวายทานแด่ภิกษุไข้ด้วย ภิกษุป่วยเนี่ย ภิกษุที่ป่วยเนี่ยจะมีความยากลำบาก ใช่ไหมล่ะ หาอาหารนั้นเธอขอดูแลเพราะเธอมีองค์ความรู้ในเรื่องของเภสัชด้วย ในเรื่องยาด้วย ในเรื่องอาหารที่แก่ผู้ป่วยด้วยเธอก็จะทำดูแลจนกว่าพระจะหายป่วย แล้วไม่ใช่แค่นั้นพระเจ้าก็เลยอนุญาตอีกบอกโอ้โหสุดยอด และขอดูแลแก่พระที่ดูแลพระป่วยด้วย อ้าวทำไมเธอเห็นประโยชน์อะไรบอกว่าพระที่ดูแลพระป่วยเนี่ย ไหนจะต้องไปให้แสวงหาอาหารเพื่อตนเองไหนจะไปแสวงหาอาหารเพื่อคนป่วยยุ่งยากลำบากไหนจะดูแลพระป่วย อย่างนั้นเลยท่านจะได้ไม่มีความวิตกกังวลโยมก็ขอดูแลทั้งพระป่วยและพระที่ดูแลพระป่วยอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยไปขอพร ครบแปดหรือยังเนี่ย ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ที่พูดมาเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยขอพรก็ขอแบบนี้ ฉะนั้น ถ้าโยมมาขอพร เราจะถามตอบโยมก็ว่าไง โยมจะขอพรข้อไหน อ๋อ อ๋อ อันนี้ขอร้องขอรอผลดลบันดาลใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ อ๋อ
เสียได้
อันนี้ร้องขอรอผลใช่ไหม ขอให้การขอให้ทำทานแค่นี้ครั้งนี้ถวายพระเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยหมดสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเงินหมดทองด้วยป่ะ อ๋อนึกว่าให้หมดเงินหมดทองด้วย อ๋อ บอกนึกว่าแต่ว่าเอาละมาหาพระคราวนี้ขอให้ข้าพเจ้าหมดทุกอย่าง <laughs> ไม่ให้เหลืออะไรเลย <laughs> โอ้ โหจะไม่มีใครมาวัดนี่อีกเลย อ๋อ คืออย่างนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องพรต่อ อันนี้ยังไม่จบ เวลาโยมมาขอพรเนี่ย มารับพรเนี่ยพระก็ให้พร ใช่ไหม พระก็ใช้ใช้บทก็เรียกว่าบทที่ เอ๊ะบทคำว่า อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังเนี่ย ในบทเนี้ยใครให้แก่ใคร ที่ไปที่มายังไง ให้แก่ใคร อายุวัฒนกุมาร จำได้ป่ะ เออเนี่ยแหละ
พระเจ้าให้ เป็นพระพุทธพจน์
เป็นพระพุทธวจน์ใช่ไหม อายุวัฒนกุมารหรือเปล่า อืม ท ทีนี้ก็มีอย่างนี้ไง พอพูดถึงเรื่องของที่พระหรือ ในคำสอนที่พระท่านบอกว่าอายุ วันนะ สุขะพละ มีอยู่สี่ความหมาย อายุ วันนะสุขะพละ หรือบางแห่งมีห้า อายุวันนะสุขะโภคะพละ มีโภคะด้วยใช่ไหม เลยเดี๋ยวนึกก่อนมีหกก็มียังยังจำไม่ออกยังจำไม่ได้ตอนนี้มันยังไม่มาฮะ นะ เห็นอายุวันนะสุขะโภคะพละ ห้าอย่างนะ บางแห่งมีโภคะเข้ามาด้วย ทีนี้ประเด็นก็เลยว่า อายุวันนะสุขะพละเนี่ย พระท่านให้เนี่ย ถ้าพูดถึงอายุเนี่ย โยม ชอบอายุมากหรืออายุน้อย อายุมากดีหรืออายุน้อยดีอ่ะ จริงๆแล้วชอบอายุมากหรืออายุน้อย
อายุมากอย่างพระเทวทัต
ได้อายุมากกับได้อายุน้อยชอบแบบไหน อ๋อชอบน้อย เห็นไหมประเด็น <coughs> คืออย่างนี้ ไอ้คำว่าอายุเนี่ยเราไปตีความหมายกันว่าเราอยากจะมีอายุมากอายุยืนยืนก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะ แต่ในอายุในความหมายของพระเนี่ยคนละอย่างที่พระท่านให้ พระท่านบอกว่าอายุศัพท์นั้นในความหมายนั้นน่ะบอกว่าโยม อายุศัพท์นี้แปลว่าพลังชีวิต พลังหล่อเลี้ยงชีวิต คุณภาพชีวิต หมายความว่าให้โยมไปเจริญอิทธิบาท ให้มีใจรักอย่างแรงกล้าในศีลสมาธิปัญญาในกุศลความดี ให้มีความกล้าหาญในการประกอบสิ่งที่ดีงาม ให้มีจิตจดจ่อตั้งมั่นในกุศลความดีอย่าหวั่นไหว ให้มีปัญญาสอบสวนวิจัยแยกแยะในการกำกับพฤติกรรมจิตใจและปัญญาให้เจริญรุดหน้าไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นมีใจรักภาคเพียรภาคเพียรธรรมจิตตั้งมั่นปัญญาสอบสวน เมื่อยอมทำคุณสมบัติเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาเรียกมีคุณภาพชีวิต ความเป็นผู้มีพลังชีวิต นี่คืออายุ อายุศัพท์นี้คือตัวนี้ นั่นแหละอายุคำนี้แปลว่าโยมจงไปฝึกอิทธิบาทให้เจริญไพบูลย์พิญโญภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วโยมจะมีพลังชีวิตที่ ที่ยิ่งใหญ่
แล้วแล้วแล้วในศาสตร์ที่เขาให้มาแล้วตอนนั้นเราจะตั้งจิตยังไง
ก็ตั้งจิตว่าจะเอาไปปฏิบัติ ไม่ใช่พระให้พรแล้วมันวิ่งพรวดเข้าไปในโยมโยมนะ โยมเอาไปปฏิบัติเพื่อให้มันมีพลังชีวิตที่ยืนยาวจริงๆ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นก็ไปเราไม่ได้นึกเลยได้แต่ว่า ได้แต่ว่า ที่
โอ้โหถ้าอย่างนั้นสมมติอาตมาเอาคุณธรรมของอาตมาโยนไปให้โยมอาตมาก็สุดเลย อาตมาก็เลยกลายหมดเรี่ยวหมดแรงเลยทีเนี้ย
ที่ที่ได้มาฟังอาจารย์วันนี้ก็สนุกถึงไม่อยากมาวันนี้นะได้ฟังอยากมาเลยชวนเพื่อนมาฟัง
นี่อายุได้อายุแล้วนะ พลังชีวิต วันนะ วันนะ หมายถึงให้โยมไปประพฤติศีล เป็นงดเว้นจากการฆ่าให้ใจเป็นไปกับเมตตา งดเว้นจากการลักให้สละให้แบ่งปัน ให้ถือพรหมจรรย์ไม่ประพฤติผิดในกาม แล้วไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อพูดคำจริงคำเป็นประโยชน์
ทำนั้นยังไม่ค่อยได้
พูดถูกการ
นั่นนั้นได้หมด
นั่นนะ
ได้ได้
ไม่เอาของมึนเมาใส่ในกระแสชีวิต
ได้
ไปทุสลายกระแสชีวิตของตนเอง เมื่อโยมไปฝึกทั้งข้อฝึกเหล่านี้ โยมจะมีวันนะผ่องใส จิตใจโยมก็จะไม่ไม่เดือดร้อน โยมก็จะมีชีวิตที่ปลอดโปร่งโล่งเบา นี่คือวันนะที่พระให้ ส่วนคำว่าสุขะ สุขะในที่นั้นมันมาจากปราโมทย์ปีติปัสสธิสุข สุขเป็นปทัฏฐานของสมาธิ หมายถึงโยมต้องไปฝึกสมาธิแล้วโยมจะได้ความสุข ไปทำสมาธิให้เกิดขึ้นตั้งแต่คณิกาสมาธิอุปจาระและอัปปนา ก็สวดมนต์ สาธยายก็ได้ หรือฟังธรรม ในขณะที่ฟังธรรมก็ได้ พอฟังธรรมแล้วจิตจดจ่อในการฟัง ในขณะนั้นสมาธิก็เกิดพอสมาธิเกิดความสุขก็เกิด นั่นแหละมันมีตั้งหลายวิธีเนี่ยฟังก็ได้ สาธยายก็ได้ใคร่ครวญธรรมะก็ได้ ลงมือกำหนดลงทุนในการกำหนดดูลมหายใจเข้าออกหรือพุทธคุณเป็นต้นก็ได้ ให้อุบายในการฝึกสมาธิมีตั้งหลายอย่าง แต่พอสมาธิเกิดขึ้นนี่แหละยอมจะได้ความสุขสุขะเป็นชื่อของสมาธิ ส่วนโภคะเป็นชื่อของอะไร เออเป็นชื่อของเมตตากรุณามุทิตาเวขา นะโภคะเนี่ยเป็นตัวสมโภคะ ได้บริโภคเมตตากรุณามุทิตาเวขาแล้วจะทำให้ได้ คุณสมบัติที่เป็นรัตนพิเศษ นะโภคะ ส่วนพละเนี่ยเป็นชื่อของปัญญา ปัญญา สูงสุดจริงๆก็คือปัญญานู้นเนี่ย ประชุมในอรหัตผลนู่นเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ปัญญาที่รู้ความจริงของชีวิตไล่ไปตามลำดับ สรุปแล้วพระท่านให้พรน่ะคือ อายุวันนะสุขะพละเนี่ยอายุโยมจงไปเจริญอิทธิบาทสี่ วันนะขอให้โยมสมาทานตั้งมั่นในศีล สุขะให้โยมไปฝึกสมาธิให้เกิด ภาละขอให้โยมนั้นไป เจริญปัญญาจนสามารถกำจัดกิเลสและกองทุกข์ แล้วก็ โภคะให้โยมฝึกพรหมวิหารทั้งสี่ แปลว่าทั้ง ทั้งหมดนี้ให้โยมเอาไปทำเองหมดเลย เออนั่นแหละนั่นคือรับพร
ได้มาก
ใช่ไหม
ถึงหมดเดือนประมาณ ปลายปลายปีแล้วตั้ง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 ใจจะมาขอขออาจารย์ ขอขอฟัง
ได้ไปยังตอนนี้ได้พรแล้วนะ
ได้ได้
ได้แล้ว โอ้โห เออพระไม่ค่อยช่วยกันพูดเรื่องนี้เว้ย
ไม่เข้าใจ
ท่าน เมื่อกี้พูดว่าปลายปีจะมาอยู่กับท่านท่านเมินนะ ถ้าเมินก็จะไม่มาเพราะนี่ไปขอหลายที่แล้วก็เมิน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เมินนะมามองพระ แม่พระเนี่ยก็ห้ามเมินใช่ไหม ไม่ใช่เอามาเอามามองหน้าพระว่า เออพระไม่ช่วยกันพูดแต่มามองไปที่ท่านมหา
จ้ะ
ไม่
ตอนนี้ก็เริ่มนะครับ
ไม่ช่วยกันบอกว่ามันเป็นแบบนี้เวลาให้พรเนี่ย อันนี้ก็แย่ดิพูดอยู่องค์สององค์ก็เหนื่อย ใช่ไหมล่ะ ตกลงโยมเข้าใจคำว่ารับพรแล้วเนี่ย เขารับข้อปฏิบัติ รับรับเอาไปฝึกเอาไปปฏิบัติ เพื่อให้ได้เข้าถึง อายุที่แท้จริงคืออิทธิบาท วันนะที่แท้จริงคือเข้าถึงศีล ความสุขที่แท้จริงคือการเข้าถึงสมาธิ พละที่แท้จริงก็คือการเข้าถึงปัญญา โภคะที่แท้จริงก็เข้าถึงพรหมวิหาร เอาไปฝึกกันแบบนี้บางทีเราไปรับพรแล้วเราคิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย กลับไปนอนอยู่เดี๋ยวก็พรมันก็วิ่งใส่ชัยก็ชอนชัยเข้าไปในตัวแล้วความสำเร็จผลมันจะเกิดเองโดยไม่ต้องทำอะไรเลย
แต่แต่ต้องมาตรวจสอบกับตัวเองนะคะไม่ไม่ไม่ได้ถ้าแวดล้อมอยู่ที่บ้านไม่ใช่
อ๋อ
เลยถึงบอกว่าปลายปีจะมาอยู่นี่ เขามองแล้วก็ก็อยู่ได้
อยู่ได้เนี่ย
อ่าเขาเขาก็
นี่ติดต่อนี่
จับ
ติดต่อเบอร์โทรไว้
ปลายปีปลายปีตอนตอนตอนนี้ ก็ก็ จะพูดไม่ค่อยบอกขายบ้าน
อ๋อ
ขายขายบ้านอพาร์ตเมนต์ถ้าขายอาจจะอยู่ถ้าถ้า
อ๋อ
กะจะอยู่แค่ปลายปีถ้าขายไม่ได้ก็ ก็วาง
อ๋อ
รายรายได้ก็เริ่มปลายปีหลัก
อ๋อ
บอก
อ๋อ
ดูแล้วเขาไปมาหลายที่แล้วนะ ไปทำบุญวัดไหนก็ขอเขาเขาก็ไม่รับปากนะเราก็เอออารู้ละ ก็เลยว่า ก็ก็ก็วันนั้นฟังฟัง
มาฝึกก่อน
จ้ะ
มาฝึกอยู่ก่อน
จ้ะ
เพื่อที่เกิดเพื่อที่มาอยู่จริงๆเราไม่อยู่ไม่ไหวเลยงานนี้ไปดีกว่า ใช่ไหม
เออนะ
ค่อยๆมาอยู่เนี่ย
แล้วแล้วแล้ว ก็ตะกี้มาดูดูก็โอเค ไม่ไม่เพราะอยู่อยู่อยู่บ้านเราก็ฝึกอยู่แล้วแล้วตั้งต่อตั้งชื่อด้วยนะที่นี่มีที่มีแต่สิ่งคือเมตตา
อ๋อ โอ้
แล้วอะ
อ้าวเดี๋ยวตั้งใจรับพรนะรับพรเดี๋ยวตั้งใจ อ๋อเนี่ย ยอมมองหน้าท่านมหาเขาไว้นะเมตตาเต็มไปหมดเลย
กำลังเจริญนะ
กำลังฝึก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัต สัพพเวรมติกันโต
นีพุทโธ
ภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส
สตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกบวะอภิวา
ธนสี
เรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธรรมา
วาทันติอายุวันโนสุขัง พระ
ภาลา
สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด
ไม่มีที่สุดไม่มีประ
จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่
มีขันธ์ห้าขันธ์
มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว
ขอสัตว์เหล่านั้น
จงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว
ขอสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด สาธุ สาธุ สาธุ